มันสามารถเป็นนุ่นได้เลย นี่ ดูสิคะคุณเห็นไหมคะ นุ่ม ดูดู ดูดูดู ตอนนี้9:30นะ ว่าแม่นตะวันไอ้ว่าแม่นพระอาทิตย์ประมาณบ่าย 2นะคะมื้อนี้ พี่น้องคะแม่มุกเห็นดอกอันนี้นะหลายหลายนะคะเขาเรียกว่าต้นธูปฤาษีนะคะ ต้นธูปฤาษีนี่บ่รู้ว่าเขาจะเอาไปเฮ็ดหยังหลายอย่างนะคะ แต่ว่าอันนี้เหมือนแบบเขาบ่ทันแก่นะคะ เขายังไม่แก่มากพอ แต่ว่าถ้าพอเวลาเขาแก่ตัวมากนะเขาแก่ตัวมากตรงเนี้ย จะเป็นเหมือนนุ่นเลยนะคะ ทุกคนนุ่นแล้วก็จะปลิวว่อน โอ้ย แล้วก็จะปลิวว่อนสวยงามมากๆนะคะ แต่ถ้าผู้ใดอยู่ใน ดงของเขานะคะ มันก็จะเข้าจมูกเข้าปากเต็มไปหมดนะคะ แต่ว่านี่คือบ่ทันแก่นะคะ พี่น้องเขาเพิ่นบ่ทันแก่เนาะ แต่ว่าก็สวยงามนะคะ สวยงามมากๆโอ้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ โอ้ยอันนี้มีสองอันพร้อม อันนี้มีสองอันด้วยนะคะ ทุกคน เอาไปทำอะไรดีเนาะบางคนบอกว่า ถ้าเอาไปยัดหมอนหรือเอาไปทำหมอนนี่สิดีมากเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวนะกรรไกรร่วง กรรไกรร่วงนะคะ ทุกคน เอา ถ้าแม่นถึงถ้าสมมติว่าเนาะ พูดถึงว่าถ้าเหมือนผู้เฒ่าโบราณแต่ก่อนนี่เพิ่นยัดหมอนเพิ่นอัดหมอนเพิ่นเฮ็ดหมอนเนาะ เอาไปทำหมอนได้นะคะ เพราะว่าละอองของเขาอันนี้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนปิว มันจะเป็นเหมือนนุ่นเลยนะคะ มันจะเป็นเหมือนนุ่นมาก สวยมากค่ะทุกคน หลายแห้งนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวนะ เยอะเยอะเยอะจริงๆนะคะ แต่ว่าบางคนน่ะที่ว่า นอของเพิ่นน่ะ บางคนน่ะ สามารถเอาไปแกงก็ได้เด้ หนอธูปฤาษีหนอเป็นหนอหมายถึงว่าต้นอ่อนของเขานะทุกคน เยอะมากๆแล้วก็สวยงามด้วย เอาไปเป็น แต่ว่าแม่มุกอ่ะบ่ถนัดเรื่องกินหรอกค่ะ เพราะว่าเฮาก็มีหน่อมงหน่อไม้กินอยู่แล้วเนาะ บ่ถนัดเรื่องกิน แต่ว่าแม่มุกคิดว่า เอาไปทำหมอนเนี่ย เยอะๆพี่น้องค่ะ แต่ตอนเนี้ยเพิ่นบ่ทันได้แก่นะคะ หมายความว่าฝักของเขาน่ะ ดอกของเพิ่นน่ะ ยังอ่อนๆอยู่นะคะ ยังบ่แก่ ถ้าแก่นี่สิดีมากเลยนะคะแม่มุกว่าเดี๋ยวจะหักให้ดูนะคะ ทุกคน มันจะเป็นเหมือนนุ่นนะคะ นั่นเห็นไหมเห็นไหมอู้ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน แต่มันยังไม่ปลิวนะคะ เห็นไหมเห็นไหม อุ้ยดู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  ดูนะคะ ทุกคนใช้ได้เลย เฮ้ยมันได้เลยนะคะ ทุกคนมันได้เลยนะ มันยังไม่แก่มันก็ได้เลยนะคะ ทุกคน ขนาดว่ายังไม่แก่นะ เห็นไหมเห็นไหม คล้ายๆกับว่าเขายังไม่แก่ตัวเต็มที่อ่ะมันเหมือนละอองนุ่นได้ง่าย ๆเลย เห็นบ่ ตอนแรกว่าสิตัดไปล่องไปให้แจกกันเบิ่งคงสิบ่ไหวนะคะ เพราะว่ามันจะไปปิวทั่วบ้านเลยล่ะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคน แต่ว่าก็เยอะมากๆเลยนะคะ ดูสิ มันสามารถเป็นนุ่นได้เลย นี่ ดูสิคะคุณเห็นไหมคะ นุ่ม ดูดู ดูดูดู อุ้ยสนุก <laughs> มีใครลอง มีใครเคยทำเคยเล่นคือมีประโยชน์อะไรก็เม้นมาได้นะคะทุกคน แต่ที่แน่ๆสามารถแม่มุกคิดว่ามันสามารถเอาไปแทนนุ่นได้นะคะ นุ่นใส่หมอนเนาะ คลิปนี้ก็ พามาดูดอกธูปฤาษีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย